The Myth Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ คลิปนี้ก็จะมาเช็คพลังงานให้คุณในเดือนมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันก่อนนะคะ ในช่วงเดือนนี้คุณน่าจะมีเหตุการณ์เป็นเรื่องกวนใจ ไม่ได้เป็นเรื่องที่จะทำให้คุณเสียเงินเสียทองนะคะ ขอยกตัวอย่างถ้าเป็นเรื่องงานนะคะก็อาจจะมีคนในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานที่มักจะพูดถึงคุณในทางไม่ดี แต่เป็นการพูดลับหลัง แต่ว่าเวลาที่อยู่ต่อหน้าหรือว่าอยู่ด้วยกัน เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรนะคะว่า เอ่อ ไม่ชอบไม่ถูกใจ หรือว่าคุณไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อน คุณอาจจะไม่รู้สาเหตุ ไม่รู้ที่มาที่ไปด้วยซ้ำแต่คุณรู้สึกได้หรือว่าอาจจะมีคนมาบอกมาพูดให้ฟังนะคะว่าเขาอาจจะไม่พอใจที่คุณทำแบบนี้ ไม่พอใจในความคิดการตัดสินใจของคุณนะคะ มันจะไม่ได้เป็นเรื่องที่สร้างความเสียหายอะไรให้กับตัวคุณหรือว่าชีวิตคุณนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ คุณอาจจะมีเป้าหมายหรือว่ากำลังทำโปรเจกต์อะไรอยู่นะคะ คาดหวังว่ามันจะไปได้ด้วยดีหรือว่ามันน่าจะเป็นไปตามแผน ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะคะ คือจะช้าจะเร็วยังไงคุณคิดว่ามันน่าจะมีความเป็นไปได้ แต่ในเดือนนี้มันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิดสักเท่าไหร่ อาจจะมีอุปสรรคปัญหา อาจจะเป็นอะไรที่คุยกันไว้ วางแผนร่วมกันไว้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายอาจจะไม่เป็นไปแบบที่ได้ตกลง แต่ไม่ถึงกับต้องยกเลิก ต้องเลิกทำ แค่มันอาจจะไม่เป็นไปในแบบที่คุณคิดคุณแพลนไว้ก็เท่านั้นเอง ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คุณน่าจะมีช่องทางของรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ หรือไม่สิ่งที่คุณทำอยู่ ถ้าคุณมีการลงทุน มีการทำงานพิเศษอะไรนะคะ คุณจะมีรายได้เพิ่ม คุณจะเริ่มมีรายได้จากช่องทางนั้นๆนะคะ หรือว่าจะเป็นการลงทุนที่คุณเริ่มเห็นผล ได้รับเงินปันผลค่าตอบแทนอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเป็นคนโสดช่วงนี้จะใช้เวลากับตัวเองมากกว่านะคะ บางคนก็อยู่บ้านอยู่กับครอบครัว การทานอาหารร่วมกัน การทำกิจกรรมร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าอาจจะทำอะไรที่เป็นการดูแลตัวเอง ช้อปปิ้ง ดูหนัง ฟังเพลง มีความสุขกับการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้คุณจะไม่ค่อยได้ใช้เวลาด้วยกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะความห่าง อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่มีความจำเป็นต้องเดินทาง เป็นช่วงที่ส่วนใหญ่จะติดต่อกันผ่านทางข้อความทางแชท การโทรคุย มีเรื่องของระยะทางนะคะ ไม่ค่อยได้เจอหน้า ไม่ค่อยได้ใช้เวลาด้วยกัน ในช่วงเดือนนี้นะคะ ใครที่เข้ามาหรือว่าสถานการณ์อะไรที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ดูคุณจะใช้เหตุผล พร้อมที่จะรับมือ ใครดีมาดีกลับ ใครไม่หวังดี คุณก็มีวิธีที่จะรับมือนะคะ ไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไร มีคนแบบไหน หรือมีปัญหาอะไรนะคะ คุณจะจัดการมันได้ และจัดการได้ดีด้วยนะคะ พอคุณใช้เหตุผลในการตัดสินใจการแก้ปัญหานะคะ มันก็ทำให้คนรอบๆตัวหรือว่าคนที่จะเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณ เขาก็ปฏิเสธที่จะยอมรับไม่ได้ เพราะมันชัดเจนทั้งเหตุผลข้อมูลความเป็นจริงนะคะ สิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญในช่วงเดือนนี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณเจอเรื่องไม่ดี เจอคนไม่ดี หรือว่าเจอปัญหาให้ต้องจัดการ ต้องคิด ต้องแก้ไขนะคะ อาจจะทำให้คุณมีความเครียดบ้าง มีความกังวลบ้าง บางคนอาจจะนอนไม่หลับ หรือว่าหลับยากขึ้นนะคะ ก็พยายามพักผ่อน พยายามหาวิธีที่จะผ่อนคลายจิตใจจากความตึงเครียด ผ่อนคลายร่างกายตัวเองก็ได้นะคะ การไปนวด คุณอาจจะหาเพลงที่มันช่วยให้คุณหลับง่ายขึ้น หรือว่าการทำสมาธิ การกำหนดลมหายใจเข้าออกตอนช่วงที่คุณกำลังจะเข้านอนนะคะ ถ้าเจอปัญหาอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง รู้สึกท้อนะคะ ก็ให้นึกไว้เสมอว่าบทเรียนหรือว่าอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาณวันนี้นะคะ จะทำให้คุณไปถึงความสำเร็จ ทำให้คุณได้เรียนรู้มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ อาจจะมีความสามารถมากกว่าหนึ่งอย่าง สองอย่าง บางคนอาจจะมี สามสี่ อย่างนะคะ ที่เป็นข้อดีที่เป็นความสามารถพิเศษนะคะ แค่ในช่วงนี้อาจจะเจอนู่นนี่นั่นหลายๆปัญหาเข้ามาพร้อมๆกันนะคะ ขอให้คุณงัดเอาความสามารถต่างๆในตัวนะคะ ออกมาใช้อย่างเต็มที่ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ ขอให้ชาวราศีกันย์โชคดีนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ